ในโลกของเรานั้น มีวัฒนธรรมโบราณต่างๆ มากมายที่กล่าวถึงการมีอยู่ของยักษ์ อีกทั้งเมื่อเราเปิดอ่านตำราโบราณเนื้อหาภายในนั้นก็ยังมีการกล่าวถึงการมีอยู่ของมันอีกด้วย และนอกจากนี้ ในปัจจุบันเหล่านักโบราณคดีได้มีการขุดพบโครงกระดูกมนุษย์ขนาดใหญ่ ซึ่งพบในสถานที่หลายแห่งทั่วโลก โดยสิ่งเหล่านี้อาจเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญที่พิสูจน์ว่า ครั้งหนึ่งในอดีตนั้นโลกของเราเคยมียักษ์อาศัยอยู่จริง ขอต้อนรับเข้าสู่ Next ในวันนี้เราจะพาย้อนกลับไปดูตำนานและหลักฐานการมีอยู่ของยักษ์ที่ปรากฏขึ้นมาในยุคปัจจุบัน เมื่อกล่าวถึงหนังสือที่พระคัมภีร์ไม่ได้พิจารณาให้เนื้อหาเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในนั้น นั่นก็คือหนังสือของอีน็อก ซึ่งในนั้นได้กล่าวถึงทั้งเหล่าเทวดาและเหล่าปีศาจและแม้แต่ยักษ์ก็รวมอยู่ด้วย ที่น่าสนใจอีกอย่างก็คือในหนังสือได้บรรยายเกี่ยวกับยักษ์เอาไว้ว่า เนฟิลิมหรือที่เราเรียกว่ายักษ์นั้น แท้จริงเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจมาก มันเกิดจากมนุษย์ผู้หญิงบนโลก ซึ่งได้ร่วมประเวณีกับเหล่าทูตสวรรค์ที่ตกลงสู่ห้วงบาป โดยรู้จักกันในนาม Watcher หรือผู้เฝ้าดูแล อีกทั้งเนฟิลิมมีความเกี่ยวข้องกับมหาอุทกภัยในสมัยของโนอาห์เป็นอย่างมาก และยักษ์เหล่านี้จะสามารถรอดชีวิตจากมหาอุทกภัยครั้งนั้นมาได้หรือไม่ ที่น่าสนใจก็คือในพระคัมภีร์รวมทั้งหนังสือของยักษ์และหนังสือของอินน็อกนั้น เนื้อหาต่างอธิบายการกำเนิดของเนฟิลิมที่แตกต่างกัน แต่ก็มีรายละเอียดบางส่วนที่คล้ายคลึงกัน อย่างเช่นไม่มีใครเห็นรูปร่างของพวกมันตั้งแต่แรกเกิด แต่ก็มีการกล่าวกันว่ายักษ์เหล่านี้เป็นสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว และกาลละครั้งหนึ่งพวกมันอาศัยอยู่บนโลก พวกมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งและชั่วร้าย มันกินสิ่งมีชีวิตทุกอย่างที่พวกมันเห็น แม้กระทั่งชอบการเข่นฆ่าไม่ว่าจะเป็นมนุษย์ผู้ชายหรือผู้หญิง หรือเข่นฆ่าพวกเดียวกันเอง เนฟิลิมเหล่านี้อาจสร้างความหายนะให้กับมนุษย์ผู้อาศัยบนโลก แต่แล้ววันที่จะล้างบางยักษ์เหล่านี้กำลังใกล้เข้ามา เมื่อพระเจ้าทรงรับรู้สิ่งที่เกิดขึ้น สิ่งที่พระองค์สรรสร้างขึ้นมานั้นเกิดเป็นภัยพิบัติต่อมวลมนุษย์ พระองค์ไม่พอใจกับสิ่งที่ผู้เฝ้าดูแลได้กระทำลงไป ดังนั้นพระองค์จึงตัดสินใจส่งอัครทูตสวรรค์ลงมาเพื่อจัดการและแก้ไขกับเรื่องนี้ โดยทูตสวรรค์แต่ละองค์นั้นจะได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ที่แตกต่างกัน อย่างเช่นหน้าที่ของหัวหน้าทูตสวรรค์อย่างกาเบรียลก็คือกวาดล้างสิ่งมีชีวิตชั่วร้ายจำนวนมากเหล่านี้ให้หมดไปจากพื้นโลก และในที่สุดเหล่าเนฟิลิมหลายตนก็ถูกฆ่าตายในมหาอุทกภัยครั้งนั้น มวลน้ำมหาศาลที่พระเจ้าส่งลงมาเพื่อทำลายล้างสิ่งมีชีวิตทุกรูปแบบบนโลก ซึ่งมีเพียงโนอาห์และครอบครัวของเขาเท่านั้นที่มีชีวิตรอดจากน้ำท่วมใหญ่ครั้งนี้ แต่แล้วกลับมีบางสิ่งที่น่ากลัวได้เกิดขึ้นหลังจากการตายของพวกมัน กล่าวกันว่าเมื่อเหล่าเนฟิลิมทั้งหมดถูกกวาดล้างในช่วงมหาอุทกภัย แต่จิตวิญญาณของพวกมันดูเหมือนจะยังไม่สูญสลาย มีเพียงกายหยาบเท่านั้นที่เสียไป และเชื่อกันว่าจิตวิญญาณของพวกมันได้แปลงร่างเป็นวิญญาณที่ชั่วร้าย และได้เข้าไปบนผืนโลก มันอาศัยอยู่ในหมู่พวกเราและเผยแพร่ความเกลียดชังพร้อมทั้งอธรรมทุกรูปแบบในหมู่มนุษย์ และเมื่อพิจารณาบทที่ 15 ในหนังสือของอีน็อกซึ่งได้กล่าวถึง การที่พระเจ้าทรงเปิดเผยบางสิ่งให้เขารู้ ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวเกี่ยวกับวิญญาณของเหล่าเนฟิลิม โดยพระองค์ตรัสว่าแล้ววิญญาณของยักษ์จะกดขี่ข่มเหงเหล่ามนุษย์ จนกระทั่งกลายเป็นสงครามล้างโลก ความเดือดร้อนจะเกิดทุกหนทุกแห่ง เหล่ายักษ์จะไม่กินอาหาร แต่จะหิวกระหายความชั่วร้าย และวิญญาณเหล่านี้มันจะทำให้ก่อเกิดภัยพิบัติ ลูกหลานมนุษย์โปรดจงลุกขึ้นสู้เพื่อให้เราได้ดำเนินชีวิตได้ต่อไป ในตอนนี้เมื่อรูปร่างกายหยาบของยักษ์ถูกทำลายไปหมดแล้ว พวกมันไม่สามารถข่มขู่อาละวาดและใช้ความรุนแรงได้ อีกทั้งยังไม่สามารถทำลายล้างมนุษย์ได้อีกแล้ว แต่พระเจ้ายังเตือนอีน็อกว่าพวกมันยังคงอยู่บนโลกที่ไม่ใช่ในรูปแบบกายหยาบแต่อยู่ในรูปแบบจิตวิญญาณ โดยที่พวกมันยังคงแบ่งแยกกดขี่และก่อความเสียหายในโลกของเรา สิ่งนี้อาจหมายความถึงเหล่าเนฟิลิมนั้นยังไม่ตาย แล้วพวกมันรอดชีวิตจากมหาอุทกภัยได้อย่างไร หากเป็นเช่นนั้นจึงที่พระองค์ส่งทูตสวรรค์ลงมาเพื่อจัดการกับพวกมันก็เป็นสิ่งที่ไร้ประโยชน์ หากพระองค์รู้สึกกังวลเกี่ยวกับจิตวิญญาณของเนฟิลิมแล้วเหตุใดพระองค์ไม่ทำลายล้างวิญญาณเหล่านี้ หรือพระองค์ต้องการให้เหล่ามนุษย์รับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างเท่าเทียมกัน พระองค์ทรงให้มนุษย์ผู้หญิงต้องรับผิดชอบบางส่วนที่พวกเธอปล่อยให้วัชเชอร์ทำการล่อลวงพวกเธอ หรือนี่อาจเป็นเหตุผลอีกประการที่พระเจ้ายอมให้เหล่าเนฟิลิมอยู่ในรูปแบบวิญญาณเพื่อลงโทษเหล่ามนุษย์สำหรับการกระทำผิดของพวกเขาก็เป็นได้ และเมื่อเราพิจารณาเหตุการณ์มหาอุทกภัยครั้งนั้น มันได้เกี่ยวข้องอย่างมากกับหนังสือของยักษ์ โดยในหนังสือเล่มนี้ได้รวมเรื่องราวเกี่ยวกับยักษ์เอาไว้มากมาย อย่างเช่นยักษ์ตนหนึ่งที่ชื่อมาเวลได้เล่าว่าผองเพื่อนที่เป็นยักษ์นั้นต่างพากันฝันร้าย ซึ่งในฝันนั้นได้บ่งบอกถึงการทำลายล้างที่ใกล้จะเกิดขึ้น มาเวลเชื่อว่าฝันร้ายของพวกเขานั้นอาจเป็นเรื่องจริง จากนั้นเขาจึงนำเรื่องนี้ไปหารือกับอีน็อกเพื่อให้เขาตีความเกี่ยวกับความฝันดังกล่าว และอีน็อกก็ได้อธิบายว่าความฝันอันเลวร้ายเหล่านี้เป็นลางร้าย การทำลายล้างครั้งนี้เป็นสิ่งที่พวกเขานั้นต้องชดใช้ และจะมีการนองเลือดเกิดขึ้นอย่างแน่นอน แต่อย่างไรก็ตามอีน็อกยังกล่าวเพิ่มเติมอีกว่า พวกเขาจะรอดชีวิตได้ก็ต่อเมื่อพวกเขาเปลี่ยนวิถีทางและทำลายสายใยแห่งความชั่วร้ายเท่านั้น แต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่มีเวลาพอที่จะกลับใจ เพราะดูเหมือนว่าพระเจ้านั้นไม่รู้สึกถึงการกลับใจของพวกยักษ์เลย ฉะนั้นจึงไม่มีเหล่าเนฟิลิมตนใดที่จะรอดพ้นจากภัยพิบัติครั้งนี้ พระองค์ทรงส่งมหาอุทกภัยครั้งใหญ่เพื่อฆ่าพวกเขาทั้งหมด และถ้าหากมียักษ์ตนใดที่สามารถรอดชีวิตจากน้ำท่วมครั้งนี้ก็จะถูกทูตสวรรค์ตามล่าเอาชีวิต และยังมีความเชื่อที่ว่าสัตว์ประหลาดในพระคัมภีร์ที่ชื่อว่าเลวีอาธานนั้นถูกส่งลงมายังพื้นโลก พระองค์ทรงส่งมันลงมาเพื่อค้นหาและกวาดล้างเหล่าเนฟิลิมที่รอดชีวิตจากมวลน้ำครั้งนี้ เมื่อพิจารณาสิ่งที่เขียนไว้ในหนังสือของยักษ์ก็ยังจบลงด้วยการทำลายล้างเหล่าเนฟิลิมเช่นกัน ไม่ว่าจะโดนน้ำท่วมหรือโดยการถูกตามล่าจากเหล่าทูตสวรรค์ แต่ก็ยังมีหนังสืออีกเล่มซึ่งกล่าวถึงยักษ์เนฟิลิมที่สามารถรอดชีวิตจากมหาอุทกภัยครั้งนั้นได้ นั่นก็คือหนังสือกันดารวิถีซึ่งเป็นหนังสือที่แปลมาจากภาษาฮีบรู ในนั้นกล่าวถึงดินแดนของประเทศอิสราเอล และเล่าถึงโมเสสซึ่งเป็นผู้บัญญัติกฎและผู้เผยพระวจนะแก่วงวานอิสราเอล โดยกล่าวว่าเมื่อโมเสสได้รับพระบัญญัติของพระเจ้าณภูเขาซีนาย พระเจ้าทรงให้โมเสสตั้งผู้นำพาทั้ง 12 ของอิสราเอลขึ้นเพื่อทำการสำรวจสำมะโนครัวประชากรของอิสราเอลที่มีอยู่ วันนั้นโมเสสได้ส่งคนกลุ่มหนึ่งเพื่อไปสำรวจดินแดนคานาอัน โดยเขาได้สัญญาว่าจะมอบแผ่นดินนั้นให้แก่ชาวอิสราเอล เมื่อถึงดินแดนแห่งนั้นคนเหล่านี้ได้รู้สิ่งต่างๆมากมายเกี่ยวกับคานาอัน และยังพบอีกว่าชาวคานาอันมีพลังอำนาจเป็นอย่างมาก และดินแดนแห่งนี้มีทุกอย่างที่ชาวอิสราเอลนั้นปรารถนา อย่างไรก็ตาม มีการค้นพบบางสิ่งที่ทำให้พวกเขาสับสน โดยอ้างว่าพบเหล่าเนฟิลิมที่อาศัยอยู่ในคานาอัน ชาวคานาอันที่อาศัยอยู่ที่นั่นได้กล่าวว่า เราไม่สามารถโจมตีคนเหล่านี้ได้เนื่องจากพวกมันแข็งแกร่งกว่าเรา และหนึ่งในนักสำรวจก็กล่าวเพิ่มเติมอีกว่า ผู้คนที่เราเห็นนั้นมีร่างกายที่ใหญ่โตมาก ในสายตาของเรานั้นเราดูเหมือนเป็นแค่ตั๊กแตนที่ตัวเล็ก และเนฟิลิมเองก็มองเราอย่างนั้นเช่นกัน สิ่งนี้มันทำให้เราสงสัยเกี่ยวกับเหตุการณ์มหาอุทกภัยครั้งนั้น ที่ว่ามันกวาดล้างทุกสิ่งบนโลกรวมถึงเหล่าเนฟิลิมได้จริงหรือ เป็นไปได้ไหมว่า ยักษ์เหล่านั้นสามารถฝ่าพายุฝนและมวลน้ำไปเจอดินแดนที่น้ำท่วมไม่ถึง และยังมีคำอธิบายอีกประการหนึ่ง ก็คือหลังจากที่เหล่ายักษ์ได้เผชิญหน้ากับอีน็อกแล้ว เหล่ายักษ์อาจไปหาพื้นที่ที่สามารถจะซ่อนตัวและหลบพ้นจากน้ำท่วมได้ด้วย หรือบางทีชาวอิสราเอลที่ถูกส่งไปสำรวจที่คานาอันไม่พบเห็นยักษ์เลย แต่พวกเขาอาจรู้สึกหวาดกลัวเมื่อได้เห็นพัฒนาการทั้งหมดในคานาอัน จึงได้แต่งเรื่องเกี่ยวกับการที่เนฟิลิมนั้นกลับมา เรื่องราวข้างต้นนี้บางคนมองว่าเป็นเพียงแค่ตำนานหรือนิทานเตือนใจ แต่ก็มีการค้นพบยักษ์ที่น่าสนใจมากมาย และมีบางอย่างเกิดขึ้นในทวีปอเมริกา เริ่มต้นด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับนักสำรวจผู้ยิ่งใหญ่ชาวโปรตุเกสนามว่าเฟอร์ดินานด์มาเจลลัน ซึ่งเกิดขึ้นระหว่างปี 1519 ถึงปี 1522 โดยมาเจลลันต้องการแสวงหาเส้นทางที่ดีไปยังหมู่เกาะโมลุกกะ ซึ่งดินแดนดังกล่าวเปรียบเสมือนขุมทองกลางทะเลของพ่อค้าที่ทำกำไรมหาศาลจากการค้าเครื่องเทศในเวลานั้น และเมื่อออกเดินทางจนมาถึงดินแดนปาตาโกเนีย ซึ่งอยู่ทางตอนใต้สุดของทวีปอเมริกาใต้ คณะสำรวจได้พบกับสถานที่ซึ่งค่อนข้างสับสน และนี่คือข้อความที่มาเจลลันได้บันทึกเอาไว้ในสมุดเดินทาง เมื่อเริ่มออกเดินทางในที่สุดเราก็มาถึงขั้วโลก ทวีปแอนตาร์กติกาตอนนี้เป็นช่วงฤดูหนาวและเรือจอดเทียบท่าในที่ที่ปลอดภัย เป็นเวลากว่า2 เดือนที่เราอยู่ในสถานที่แห่งนี้โดยไม่เห็นใครเลย แต่มีวันหนึ่งทันใดนั้นเราก็เห็นกลุ่มชายเปลือยกายพวกเขาเต้นรำร้องเพลงและปล่อยฝุ่นบนศีรษะ กัปตันมาเจลันส่งหนึ่งในคนของเราไปหาคนเหล่านั้น เพื่อที่เขาจะได้ไปเจรจาผูกมิตร พวกเขามีรูปร่างที่สูงใหญ่และสมส่วนจนเราเอื้อมมือไปไม่ถึงมือพวกเขาเลย จากนั้นคนกลุ่มนั้นก็ยกมือขึ้นแล้วชี้ไปบนท้องฟ้า หรือพวกเขาเชื่อว่าพวกเรานั้นมาจากฟากฟ้า ข้อความของมาเจลันเป็นบันทึกพยานและหลักฐานค่อนข้างที่จะสมบูรณ์ อีกทั้งนักวิชาการส่วนใหญ่นั้นต่างยอมรับ ดังนั้นสถานที่ที่คณะสำรวจนี้ได้ค้นพบอาจเป็นที่อยู่อาศัยของยักษ์สมัยโบราณก็เป็นได้ หลายปีต่อมา ในปี 1539 ก็มีเรื่องราวของเอร์นันโดเดโซโต นักสำรวจชาวสเปน ซึ่งเขาและคณะสำรวจได้รับภารกิจขุดค้นทองคำ โดยได้กระจายอยู่ทั่วพื้นที่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกาในปัจจุบัน เดโซโตออกเดินทางจากแทมปาเบย์ในรัฐฟลอริดา โดยมีทหารหลายร้อยคนติดตามไปด้วย และระหว่างการเดินทางพวกเขาอ้างว่าพบชนเผ่าพื้นเมืองที่ปกครองโดยยักษ์บ่อยครั้ง และหนึ่งในนั้นก็คือหัวหน้าเผ่าทัสคาลูซาซึ่งพบในอลาบามาตะวันตก กล่าวว่าเขาเป็นชายร่างยักษ์ที่สูงตระหง่านเหนือคนอื่นๆทั้งหมด นอกจากนี้ยังมีรายงานจากนักสำรวจชาวสเปนนามว่าเฮอร์นันโดเดอลาคอน ซึ่งพยายามค้นหาแม่น้ำที่สามารถเคลื่อนย้ายกองเสบียงไปยังกองทหารสเปนตามชายฝั่งแคลิฟอร์เนียและเม็กซิโก อลาคอนได้เดินเรือจากแม่น้ำโคโลราโดไปจนถึงแกรนด์แคนยอน ในระหว่างการเดินทางครั้งนี้ เขาได้อ้างว่าพวกเขาพบกับเผ่านักรบยักษ์ประมาณ 200 ตน และมีความสูงถึง 10 ฟุต ซึ่งพวกยักษ์เหล่านั้น มีนิสัยก้าวร้าวแต่อลาคอนกลับปลอบโยนพวกเขาด้วยของขวัญและท่าทางที่เป็นมิตร และยังมีเรื่องราวของผู้พิชิตชาวสเปนแบรนันดิอัสเดลคาสติโย ซึ่งอยู่ภายใต้ผู้บังคับบัญชาเอนันโดกอเตส ในระหว่างการพิชิตอาณาจักรแอสเต็ก โดยในหน้าบันทึกรายละเอียดนั้นก็มีเรื่องราวแปลกประหลาดเกี่ยวกับเผ่าพันธุ์ของยักษ์อินเดียแดงแห่งเทลัสกาเทก ซึ่งคาสติโยได้บันทึกเอาไว้ว่า ชนเผ่านี้อ้างว่าบรรพบุรุษของพวกเขาได้บอกเล่าว่าครั้งหนึ่งชายและหญิงในเผ่านั้นเคยมีรูปร่างที่สูงใหญ่และเคยอาศัยอยู่ในหมู่พวกเรา แต่เนื่องจากพวกเขามีรูปร่างที่สูงใหญ่เกินไป จึงทำให้บางตนมีความคิดที่ชั่วร้ายและได้เกิดการต่อสู้กันขึ้น ซึ่งมีการล้มตายเป็นจำนวนมากและพวกที่เหลือรอดในครั้งนั้นก็ตายไปแล้ว เพื่อแสดงให้เราเห็นว่ายักษ์เหล่านี้ตัวใหญ่มากเพียงใด พวกเขานำกระดูกของยักษ์ตัวหนึ่งมาให้เราดู ซึ่งมันมีความยาวพอๆกับส่วนสูงของชายทั่วไป นั่นคือกระดูกขาจากสะโพกถึงหัวเข่าของยักษ์ เราต่างก็ประหลาดใจและสิ่งนี้ก็ทำให้เรานั้นแน่ใจว่าต้องมียักษ์อาศัยอยู่ในดินแดนแห่งนั้นเป็นแน่ และเมื่อพิจารณาข้อมูลข้างต้นนี้จะเห็นได้ชัดว่าทวีปแห่งนี้มีความสอดคล้องเกี่ยวกับการมีอยู่ของยักษ์เป็นอย่างมาก และจนมาถึงช่วงศตวรรษที่ 18 ก็มีการค้นพบซากโครงกระดูกขนาดใหญ่ที่ผิดธรรมชาติ ซึ่งมันถูกค้นพบในสุสานฝังศพโบราณที่กระจายอยู่ทั่วทวีปอเมริกาเหนือเช่นเคย นอกจากนี้ยังมีบทความจากหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์ที่ตีพิมพ์ในวันที่ 25 พฤษภาคม ปี 1882 ในเนื้อหานั้นได้กล่าวถึงการค้นพบกะโหลกศีรษะลักษณะเฉพาะตัว โดยถูกค้นพบท่ามกลางซากโครงกระดูกมากมาย มันเกิดขึ้นบริเวณเนินดินในหุบเขาแม่น้ำแดง เนินแห่งนั้นมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 60 ฟุต และสูง 12 ฟุต ใกล้กับจุดศูนย์กลางก็ได้พบกับโครงกระดูกชายและหญิงประมาณ1โหล ซึ่งได้ปะปนอยู่กับกระดูกของสัตว์นานาชนิด กะโหลกศีรษะที่โดดเด่นนี้เป็นเพียงกะโหลกเดียวที่สมบูรณ์แบบที่สุด และใกล้กันนั้นยังพบกระดูกของร่างกายที่ใหญ่ผิดปกติอีกด้วย ซึ่งเห็นได้ชัดว่ามีลักษณะคล้ายยักษ์เป็นอย่างมาก โดยเนื้อหาที่ตีพิมพ์นี้อ้างอิงจากเนื้อหาที่จัดทำโดยสมาคมประวัติศาสตร์ของสหรัฐ จากนั้นต่อมาในปี 1897 อีกบทความหนึ่งจากหนังสือพิมพ์นิวยอร์กไทม์เช่นเดิม โดยคราวนี้เป็นเนินดินที่ขุดค้นใหม่เพิ่มเติมอีก 3 เนิน ซึ่งหนึ่งในเนินดินนั้นมีการค้นพบโครงกระดูกของเพศชายที่มีขนาดใหญ่ กระดูกวัดจากหัวถึงเท้ากว่า 9 ฟุต และอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ กะโหลกศีรษะที่พบมีขนาดใหญ่กว่าคนทั่วไปมาก อีกทั้งยังพบแท่งทองแดงและวัตถุโบราณอื่นๆ วางอยู่ใกล้กับกระดูก เนินดินที่ใช้เก็บเศษซากเหล่านี้มีความสูงราว 10 ฟุตยาว 30 ฟุต และกว้างตั้งแต่ 6-8 ฟุต แม้ว่าในอดีตการค้นพบเหล่านี้จะถูกเผยแพร่สู่สาธารณะ แต่เมื่อโครงกระดูกที่ถูกค้นพบนั้นถูกนำไปยังพิพิธภัณฑ์และสถาบันทางประวัติศาสตร์สิ่งเหล่านี้ก็หายไปอย่างสิ้นเชิงและไม่มีใครพูดถึงอีกเลย การค้นพบเกือบทั้งหมดจบลงที่สถาบันสมิธโซเนียน และเราทุกคนต่างรู้ว่าพวกเขาปกปิดการค้นพบที่สำคัญได้ดีเพียงใด นอกจากนี้ยังมีรายงานที่คาดคะเนว่าสถาบันสมิธโซเนียนซื้อโครงกระดูกยักษ์ที่ขุดโดยพลเมือง ซึ่งจากนั้นก็ไม่มีใครได้ยินอีกเลย กล่าวกันว่าการค้นพบยักษ์ที่มีชื่อเสียงที่สถาบันสมิธโซเนียนปกปิดไว้นั้น ก็คือการค้นพบยักษ์ในซานดิเอโกในปี 1895 ซึ่งเป็นโครงกระดูกที่มีความสูงถึง 8 ฟุต 4 นิ้ว และแม้กระทั่งภาพของมัมมี่ยักษ์ที่ปรากฏในหนังสือพิมพ์หลายฉบับ มันไม่ได้รับการตรวจสอบโดยนักวิทยาศาสตร์หลายคน และหลังจากการตรวจสอบแล้วยักษ์ซานดิเอโกก็ถูกซื้อโดยสถาบันสมิธโซเนียน และในปี 1908 ได้มีการจัดแสดงมัมมี่ที่สถาบันได้เก็บรักษาไว้ แต่มีอะไรบางอย่างที่แปลกประหลาด เมื่อสถาบันสมิธโซเนียนทำการทดสอบบางอย่าง และมองว่ามัมมี่นี้มันทำมาจากเจลาตินทั้งที่ใช้เวลานานและใช้เงินมหาศาลกว่าจะได้มันมา บวกกับข้อเท็จจริงที่ว่ามัมมี่นี้ได้รับการตรวจสอบอย่างรอบคอบโดยผู้เชี่ยวชาญเมื่อ 13 ปีก่อน ทั้งหมดนี้บ่งชี้ว่าเรื่องนี้อาจจะมีอะไรมากกว่าที่เรารับรู้ก็เป็นได้ และนอกจากนี้ยังมีสถานที่โบราณขนาดใหญ่มากมายที่กล่าวกันว่าถูกสร้างขึ้นโดยเหล่ายักษ์ อย่างเช่นสโตนเฮนจ์หรือแม้แต่วิหารบาลเบก และจะอย่างไรก็ตาม เราก็ต้องยอมรับว่าแม้เทคโนโลยีของโลกจะพัฒนามากเพียงใด ปริศนาการมีอยู่ของยักษ์ก็ยังไม่ได้รับการแก้ไข